รู้ไหมว่าฉันชอบเธอขนาดไหน ทุกที ไม่รู้เธอจะรู้ไหม รู้ไหมเพียงสักคำที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำ One more time Mister Everything ขอบคุณครับ อยากจะลาแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำฉันขอเป็น Mister Everything ให้เธอ ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือ Summer Wonderfest The Happening Show เอาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้ทางสื่อมวลชนนะคะแล้วก็ทุกท่านได้เก็บภาพกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะทางนี้ต้องขอขอบคุณค่ะกับแบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม Jaspal Calvin Klein Polo Ralph Lauren Michael Kors Lacoste Mango Pull and Bear Lin Around Gentlewoman Pomelo ซี ซี โอ โอ แล้วก็แบรนด์จาก Comma and แล้วก็รวมถึง Black Dog บี เค เค ค่ะ แล้วก็ ดี ไอ วาย by Panida Richie Rich Use Me Repeat and Water and Others แล้วก็รวมถึงร้าน dining ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น McDonald's เค เอฟ ซี Mister Donut Pizza Comedy and Shake Shack นะคะวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านเก็บภาพกันก่อนเลยเอาส่งเสียงกรี๊ดให้กับคุณบิลเกต เลิศมาก น่ารักที่สุด แล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยกับแบรนด์ Uniqlo สามารถที่จะไปจับจองกันได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าใน Collection Summer นี้รับรองสนุกสุดเหวี่ยงกันอย่างแน่นอนนะคะ กับไลฟ์สไตล์สุดฮอตเกินต้านค่ะ ให้เราได้พุ่งทะยานติดเทรนด์แบบเลยเพราะว่าปลุกเทรนด์ซัมเมอร์มิติใหม่นะคะกับงานนี้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับเหล่าโมเดลของเรากันด้วยจ้า ขอบคุณสาวๆหนุ่มๆนะคะให้ไปพักกันก่อน สนุกเกินต้านมากจริงๆ ขอบคุณค่ะโมเดลทุกคนเลยอ่า ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ โอเค เชิญเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณบิวกิ้น
สวัสดีครับ
ชอบมากตอนช่วง finale ที่แบบว่า
ครับ
เดินแบบนำขบวนมาเลย
เดินไปเดินมาครับผม
<laughs> ชอบชอบความเดินไปเดินมาอ่ะ
ครับ
อ่ะวันนี้
เหรอฮะ
ล้อเล่นจ้า
อ๋อ ครับเอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมบิวกิ้นครับ
ตามนั้น
ครับ
เราก็ให้อะเราก็ให้ช่วงเวลาเผื่อว่าแบบเออเขาจะมีอะไรแบบพูดกลับมาหรือเปล่า
ครับ ได้ครับ
มีอะไรอยากบอกพี่บิวกิ้นไหมวันนี้
ใครก็พูดครับ ธรรมดาครับ
งั้นเราขอขออนุญาตไปสู่คำถามต่อไป
เราเล่นเราเล่น ได้เลยครับได้เลยครับ
<laughs> พี่วันนี้พี่บิวกิ้นหล่อมากทุกคนหล่อมากหล่อสุดๆเลยไหมท่านหล่อขอเสียงกรี๊ดตามความหล่อของพี่บิวกิ้นหนึ่งสองสาม
ครับ
โอ้
สมศักดิ์ศรีครับ สมศักดิ์ศรี
อยู่เชียงใหม่ยังได้ยินเลยนะ
แล้วฮะ
ใช่อยู่เชียงใหม่ยังได้ยินเลย
โอ้ ครับ
ครับผมตามนั้นนะวันนี้รู้สึกไงบ้างได้เป็นส่วนหนึ่งของ
กินข้าวซื้อของอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่แหละครับแล้วก็เซ็นทรัลทั่วประเทศเลยนะ
โอเค
จริงๆแล้วเซ็นทรัลพัฒนา
ใช่ ใช่แล้วนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าในช่วงซัมเมอร์ใครอยากเจอพี่บิวกิ้นให้มาเดินเล่นที่เซ็นทรัล
ครับอาจจะเจออาจจะเจอครับผม มันแบบร้อนๆต้องกินไอติมอะไรเงี้ยมาเดินเดินวนๆอะไรเงี้ยครับผม
นะ เออ
ฮะ
ทำไมอะทำไมกินไอติมเดินวนๆแล้วมันจะต้องแบบ
มันร้อนครับพี่มันร้อนมันร้อน
อ๋อ แล้วทำไมเขาต้องกรี๊ดทำไมเขาต้องกรี๊ดเวลากินไอติม
ผมทำอะไรเขาก็สนับสนุนนะครับ
หรอ เรากำลังหาหาทำค่ะ
หา หาอะไรทำช้อปปิ้งใส่เสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าแบบท้ารมร้อนอากาศร้อนท้าแดดนิดนึง
เออ ใช่ไหม ใช่ไหมเออไม่มีแบบว่าแบบอยากจะไปเล่นที่ไหนรู้สึกอยากจะท้ารมร้อนอะไรเงี้ยมีทริปแบบมีทริปอะไรที่
ครับ
plan เอาไว้หรือยัง
ก็มีทริปว่าเอ่อจะไปทัวร์เซ็นทรัลสาขาต่างๆทั่วประเทศครับผม
อ่ะโอเคนะคะทุกคนอัดวิดีโอไว้แล้วเรียบร้อยโอเคค่ะ
ครับ
<laughs> รับรองเจอแน่นอนก็คือเดี๋ยวจะไป on tour นะคะกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศอ่าถึง
ฮะ ครับผม
สิบเก้า พฤษภาไปเลยเพราะว่าสำหรับ Summer Wonderfest เราจัดถึงสิบเก้าพฤษภาเลยยาวมาก
ครับเพราะมันร้อนเนี่ยมันร้อนเราก็ต้องเดินเข้าห้าง รับแอร์หน่อยด้วยนะครับ
สุดนี่ จำได้ว่าเปิด teaser มานี่คือแบบบูมมากมีช่วงปล่อยแบบ
ฮะ
teaser ออกมาแล้วแล้วแบบบูมมาก
ครับบูม
เออครับผมนะฮะผมอยากจะไปต่อกับคำถามมากนะคะ
ฮะ ครับผม
เอางี้คือกระแสมันดีมากเอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยรอติดตามผลงานของคุณบิวกิ้นด้วยอ่ะฝากไว้หน่อยในช่วงซัมเมอร์
ครับอากาศร้อนๆนะครับผมเราก็ต้องแบบซื้อของใหม่กินของที่มันแบบรู้สึกว่ามันเข้ากับอากาศร้อนนะซื้อเสื้อผ้าที่มันแบบท้าแดดแล้วก็ต้องมาหนีร้อนมาเข้าห้างนะครับเซ็นทรัลทั้งหลายนะครับทุกสาขานะครับ
โอเคเลยอ่ะปรบมือให้กับคุณบิวกิ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นเย้ ส่วนตอนนี้นะคะเดี๋ยว เย้ สวัสดีค่ะ สวยงามสดใสสีสันอลังการมากนะคะอ่ะการบริษัท General Card Services จำกัดนะคะบัตรเค รดิตเซ็นทรัลเดอะวันค่ะ เรียนเชิญคุณวิรัตน์นะคะสิทธิวราพรค่ะ ท่านรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาด บริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน เรียนเชิญธนาคารออมสินจำกัดมหาชน เรียนเชิญคุณพรพันธ์รัศมีธรรมวงศ์ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด บริษัทบัตรกรุงศรีอยุธยาจำกัดค่ะ เรียนเชิญคุณสุภโชค เกตพินโยท่านรองนะคะผู้อำนวยการฝ่ายสายการตลาดสินเชื่อผ่อนชำระอยุธยา Capital Services ค่ะ เรียนเชิญคุณสรชัดนะคะศรีละมุนค่ะ เรียนเชิญผู้บริหารสูงสุดนะคะฝ่ายการตลาดบัตรเครดิตนะคะกับบัตรกรุงศรีนะคะบัตรกรุงไทยนะ ขออนุญาตนะคะ คุณสรชัดนะคะศรีละมูลค่ะ ท่านผู้บริหารสูงสุดฝ่ายการตลาดบัตรเครดิตนะคะกับบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน เรียนเชิญคุณพิพัฒน์นะคะเหล่าพิพัฒนาค่ะ ท่านหัวหน้าการตลาดนะคะ พันธมิตรทางธุรกิจผลิตภัณฑ์ ธุรกรรมธนาคารบัตรเครดิต บัตรกดเงินสดนะคะ ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชน เรียนเชิญคุณภัทรพรนะคะ เพนประพัฒน์ค่ะ Advisory ซี อาร์ เอ็ม บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนค่ะ เรียนเชิญคุณกันตะพลผานิตรัตน์ค่ะ ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการอาวุโสส่วนงานการตลาดสาขา และบริหารงานลูกค้า บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนค่ะ เรียนเชิญคุณพรวดีรอดรุ่งศักดิ์ค่ะ ท่านผู้ช่วยเราในวันนี้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะทุกท่านค่ะและนี่ก็คือ partner ของเรานั่นเองนะคะที่ได้มาร่วมให้การสนับสนุนนะคะกับ Summer Wonder Fest นะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะก็สามารถไปรับเครื่องดื่มพิเศษกันได้สนุกและความสดใสไปพร้อมๆกัน หนึ่ง สอง สาม เย้ วู้ฮู้ เอ้ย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 วู้เย้ สนุกไปด้วยกันต้อนรับซัมเมอร์กันค่ะ เราต้องท้าแดดนะ อากาศแบบนี้ เราคนไทยคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่จะต้องสนุกไปกับมันค่ะ